สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ พวกเรากลุ่มยุวสเกิน ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านสะเกิน ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่าน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ลดออนไลน์ห่างไกลยาเสพติด มีจิตอาสาพัฒนาบวร น้อมนำคำสอนองค์ราชัน
ปัญหา นักเรียนติดจอ ขาดการมีจิตอาสา เข้าหายาเสพติด สาเหตุ การรับอิทธิพลจากสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลต่อพฤติกรรมการติดจอ และทดลองสารเสพติดทั้งหลาย เช่น บุหรี่ไฟฟ้า อีกทั้งขาดการมีจิตอาสาเพราะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเล่นโทรศัพท์
ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงาน โดยการบูรณาการกับวิชาเรียนและการใช้ชีวิตของนักเรียนประจำ เช่น วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และจัดกิจกรรมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบวร ดังนี้
บ้านอาสาประหยัดโดยต่อยอดความรู้ที่ได้รับจากในโรงเรียน เช่นการทำพรมเช็ดเท้าไว้ในครัวเรือน การปลูกผักสวนครัว การทำเบเกอรี่โดยยึดหลักความพอเพียง เหลือทานเหลือใช้ได้แบ่งขายโดยนักเรียนสามารถนำมาขายให้กับสหกรณ์โรงเรียนได้ วัด อาสาพัฒนาวัด โดยกลุ่มแกนนำยุวสเกินนำนักเรียนกลุ่มเครือข่าย เข้าร่วมพัฒนาสำนักสงฆ์ถ้ำพาสเกิน ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือน โรงเรียนอาสาพาธรรม โดยแกนนำจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันพฤหัสบดี โดยกิจกรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง สเกินเบเกอรี่ การทำคุกกี้จากงาขี้ม่อน เพื่อเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบในท้องถิ่น และขนมเบเกอรี่อื่นๆ เช่น เค้กกล้วยหอม โดนัทนมสด เค้ก
สอง งานหัตถกรรม การถักพรมเช็ดเท้าจากห่วงถุงเท้า สาม งานเกษตรกรรม การปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกมะนาว สี่ ศิลปวัฒนธรรม การแสดงก่อปิดดาว การสืบสานวัฒนธรรมของชนเผ่าก่อ ห้า กีฬา การส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬาให้กับนักเรียน เช่น วอลเลย์บอล ฟุตบอล ตะกร้อ โดยให้สมาชิกในห้องเรียนเลือกเข้าร่วมกิจกรรมได้หนึ่งอย่าง และให้สับเปลี่ยนการเรียนรู้กิจกรรมในทุกสองสัปดาห์ จนครบทุกกิจกรรม โดยมีครูที่ปรึกษากิจกรรม และนักเรียนแกนนำร่วมตรวจสอบติดตาม และตั้งสหกรณ์โรงเรียน เพื่อเป็นช่องทางการรับซื้อผลผลิตที่ได้ของนักเรียน เพื่อสร้างรายได้เป็นแรงจูงใจในการ นำกิจกรรมไปดำเนินต่อด้วยตนเอง
หลักธรรมและคำสอนในหลวง หลักธรรมได้แก่อริยสัจสี่ ทุกข์ สิ่งที่ทนได้ยาก ตรงข้ามกับสุข โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านสะเกิน ยังมีพฤติกรรมติดจอ บกพร่องด้านจิตอาสา เข้าหายาเสพติด สมุทัย สาเหตุแห่งทุกข์ โดยนักเรียนแกนนำพบว่าเวลาว่างของนักเรียนมักใช้ไปกับการเล่นโทรศัพท์มือถือ รับข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยที่ขาดการควบคุมดูแล เป็นเหตุให้ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะความอยากรู้อยากลอง และขาดจิตอาสา
นิโรธ ความดับทุกข์ นักเรียนมีจิตอาสา มีคุณธรรม จริยธรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตามความชอบและความถนัดของตน ร่วมชื่นชมและนำผลงานเชิงประจักษ์ของนักเรียนจากการลงมือปฏิบัติมาเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ ให้ผู้ปกครองได้ร่วมยินดี และนักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้ลงมือทำ มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ การร่วมกันดำเนินกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ โดยมีแกนนำนักเรียนกลุ่มยุวสเกินคอยกำกับติดตามและให้คำแนะนำ คำสอนในหลวงได้แก่พระราชดำริบวร และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวพระราชดำริบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน แนวพระราชดำริ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย สาม ห่วง คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และสอง เงื่อนไข คือความรู้และคุณธรรม